ค่ะก็ เรียน ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับเรื่องต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ The Spectrum of TB Management and Prevention นะคะ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะมีวิทยากรทั้งหมด 3 ท่านนะคะ คนแรกก็คือดิฉันนะคะ แพทย์หญิงปิยรัตน์สันตรัตติวงศ์เป็นกุมารแพทย์โรคติดเชื้อ สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะ จะมาพูดนะใน scope ในเรื่องของ TB ในโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นอาจารย์พนิษฐ์นะคะ ทักขินเสถียร อาจารย์เป็นกุมารแพทย์โรคติดเชื้อ อยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ สำหรับอาจารย์พนิษฐ์ก็จะมาพูดในส่วนของ การดูแล รักษานะคะ เรื่องของ วัณโรคในเด็กนะคะ แล้วจะเป็นอาจารย์สุรพัฒน์นะคะ อัศววิรุณหการ ซึ่งจะ พูดในส่วนของ การ prevention นะคะของ TB ในเด็กนะคะ ก็มีอัปเดตให้ฟังนะคะ ก็จะขอเริ่มด้วยเรื่องของ TB in School ก่อนนะคะ ค่ะสำหรับเรื่อง วัณโรคในเด็กนักเรียนนะคะ ในโรงเรียนนะเราจะพูดในโรงเรียนนะคะ ก็ จะ ให้มองเห็นถึงว่าเอ๊ะมันมีความสำคัญยังไงนะคะทำไมเราถึง จัดเข้าว่าอันนี้ควรจะอยู่ใน scope ของ TB Management and Prevention นะคะ ก็มีข้อมูลว่าประชากรไทยในกลุ่มวัยเรียนเนี่ยนะคะ กลุ่มพวกเด็กอายุน้อยกว่า 18 ปีเนี่ย อันนี้เป็นข้อมูลที่รายงานเข้ามานะคะ ก็คือ 2,000 กว่ารายสำหรับในประเทศไทย ซึ่งจริงๆ เราก็คงทราบว่ารายงานเข้ามากับข้อมูลจริงเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างกันนะ ส่วนใหญ่ข้อมูลจริงก็เยอะกว่าที่รายงานนะคะ แต่จุดที่สำคัญคือช่วงอายุที่เขาเป็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเด็กระดับชั้นมัธยมนะคะ ก็จะเป็นช่วงอายุ 10 15-18 ปี กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่พบว่าป่วยเป็นวัณโรคมากที่สุดนะคะรองลงมาก็คือเป็นเด็กเล็กไปเลย แต่ว่า scope ที่สำคัญคือกลุ่มนี้เนี่ยนอกจากเขาจะเป็นวัณโรคได้มากที่สุด แล้วก็จะเป็นวัณโรคแบบเดียวกับผู้ใหญ่ ก็คือว่าจะเป็นลักษณะที่ไอเยอะนะคะ แพร่เชื้อได้นะคะ มี cavity อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวเราจะดูในลักษณะของเคสนะคะ นอกจากนี้เราพบว่า เรื่องของวัณโรคดื้อยานะคะ กลุ่มที่เป็น MDR-TB ในเด็กเนี่ยก็มีตัวเลขมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สอดคล้องกับที่เราพบในผู้ใหญ่นะคะ เด็กก็มาจากผู้ใหญ่ เนาะก็จะพบว่า ตัวเลขที่มีการวิจัยอย่างจริงจังเนี่ยขณะนี้มีอัตราการพบ MDR TB ในเด็กเนี่ยประมาณ 1%นะคะ นะคะนอกจากนี้เนี่ยวัณโรคในโรงเรียนเนี่ยมันจะมีประเด็นด้านสังคมนะคะที่ค่อนข้างจะเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะคะนะเช่น อาจจะเป็นข่าวเป็น ปัญหาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ผู้ปกครองก็จะมีความวิตกกังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการเรียนของเด็กหรือเปล่านะคะอย่างนี้เป็นต้น ก็ลองมาดูเคสที่เราก็มักจะเจอกันเรื่อยๆเมื่อเราอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเราจะเจอผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ อายุ 14 ปี ประวัติเนี่ย ไอเรื้อรังมา 6 เดือนก็จะเห็นว่า ปัญหาหนึ่งของวัณโรคที่เรา ที่โรคเนี่ยมันก็ยังโอ้โหแพร่เชื้ออยู่ได้ตลอดเลยเนี่ยก็ด้วยความที่ว่ากว่าจะวินิจฉัยได้เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะอย่างเช่นกรณีนี้เนี่ย เด็กเนี่ยไอเรื้อรังอยู่ 6 เดือนก่อนมาโรงพยาบาลนะคะมีน้ำหนักลดไป 10 กิโลซึ่งเด็กผู้หญิงวัยรุ่นเนาะแม่ก็บอกว่า คนไข้ก็คือเขาตั้งใจลดน้ำหนักค่ะน้ำหนักลง 10 กิโลนะคะนะ ก็น้องก็ยังดูค่อนข้างอวบๆนิดนึงนะคะ <laughs> ก็ได้ไปตรวจโรงพยาบาลใกล้บ้านตรวจ 3 ครั้งละก่อนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ยากินรอบแรกได้ยาฆ่าเชื้อรอบที่ 2 รอบที่ 3 ได้ยาตามอาการ ก็ยังไออยู่ตลอดสุดท้ายรอบที่ 4 ก็เลยมาที่โรงพยาบาลนะคะ ตรวจร่างกายเนี่ยไม่พบความผิดปกติอะไรแต่พอเราดูจากเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะเห็นว่า เด็กเนี่ยเริ่มมีอันนี้เขาก็อ่านว่ามีเอ็กซเรย์เขาอ่านว่ามี cavity นะคะเราก็เห็นมี right upper lung infiltrate นะคะ ตรวจ sputum AFB 1 บวกละ นะคะ คือเคสนี้ก็เมื่อไม่นานมานี้เองนะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็บอกว่าหนูไม่ได้สัมผัสโรคอะไรเลยช่วงนี้หนูอยู่บ้านเรียนออนไลน์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอาการมา6 เดือนนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไปเรียนนั่นแหละแล้วก็เพิ่งหยุดเรียน4 เดือนก่อนเพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย AFB 1 บวกเนี่ยก็น่าจะมีการแพร่เชื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะตั้งแต่ช่วงที่ โรงเรียนเปิดอยู่แล้วก็ยังวินิจฉัยไม่ได้เพราะฉะนั้นในแง่ของการดูแลเมื่อเราเจอผู้ป่วยลักษณะอย่างนี้เราควรจะต้องมี management อะไรบ้างนอกจากการรักษาเด็กโดยปกติแล้วนะคะ อันนี้ก็ refer ถึงแนวทางเวชปฏิบัติการรักษาวัณโรคในเด็กนะคะซึ่ง ทางสมาคมร่วมกับกรมควบคุมโรคและกรมการแพทย์เนี่ยนะคะก็ได้ออกแนวทางออกมานะคะอันนี้ออกเมื่อตั้งแต่ปี 2562 นะคะ อันนึงก็คือว่า เราควรจะต้องมีการ แจ้งนะคะให้กับผู้บริหารของโรงเรียนและที่สำคัญคือหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานทางระบาดวิทยานะคะนะ ที่รับผิดชอบในเขตนั้นเนี่ยให้ทราบนะคะว่ามีเด็กนักเรียนเป็นวัณโรคนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือว่าต้องดูว่ามีผู้สัมผัสโรคมากน้อยแค่ไหนนะคะนะแต่ในการดำเนินการเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ควรจะต้องเน้นเรื่องของการรักษาความลับของผู้ป่วยนะคะเราก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีการเปิดเผยชื่อหรืออะไรบ้างแต่อันนี้คือคุยกันใน กลุ่มผู้เกี่ยวข้องนะคะตามความจำเป็นเพื่อการดูแลนะก็ไม่ใช่แบบเอาไปโพสต์เล่าต่อในไลน์อะไรอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีการคุยกับทางโรงเรียนควรจะให้ความรู้ความเข้าใจนะคะกับเจ้าหน้าที่และผู้ปกครองเด็กนักเรียนที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อการคัดกรองอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะนะคะจะต้องเน้นตรงนี้นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กจะได้รับการรังเกียจก็คือว่าเด็กที่เป็นวัณโรคเนี่ยเมื่อรักษาแล้วเนี่ยหรือว่าเด็กที่เกิดติดเชื้อวัณโรคขึ้นมาเป็นระยะแฝงพวกนี้ไม่แพร่เชื้อให้ผู้อื่นนะคะแล้วก็น้องสามารถที่จะไปเรียนหนังสือหรือร่วมกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติอันนี้ก็ต้องเป็นความรู้ที่ต้องให้กับทางโรงเรียนเสมอเลยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาทำการTB Contact Investigation ซึ่ง เดี๋ยวทางอาจารย์สุรพัฒน์เนี่ยก็คงจะมาคุยรายละเอียดอีกทีนึงแต่เบื้องต้นก็จะอธิบายว่าอันนี้เป็น systematic process เพื่อต้องการที่จะ ดูว่าผู้ที่ expose ผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยวัณโรคระยะแพร่เชื้อเนี่ยมีใครบ้างมีโอกาสที่จะติดเชื้อหรือเป็นวัณโรคหรือไม่แล้วก็ให้การดูแลนะเขาตามความเหมาะสมนะคะ identify contact นะคะ ประเมิน assess นะคะแล้วก็ให้ management นะไม่จำเป็นว่าต้องกินยาทุกรายแต่ว่าก็ต้องดูแลตามความเหมาะสมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อว่าเราต้องการที่จะไม่ให้มีการแพร่กระจายโรคต่อไม่ให้มีกรณี outbreak ในโรงเรียนเนาะจนเกิดมีปัญหาต่างๆตามมานะคะ ก็เดี๋ยวให้ลองดูลักษณะที่ได้เข้าไปทำการ contact investigation นะคะก็เป็น กรณีศึกษาที่2นะคะ อันนี้เป็นคุณครูนะคะ เป็น ผู้หญิงอายุ 38 ปีเคยเป็นวัณโรคเมื่อตั้งแต่ปี 2557 ตอนนั้นก็ได้รับการดูแลรักษาครบถ้วนดีหลังจากการรักษาเนี่ยมีการตรวจเอ็กซเรย์ประจำปีตลอดอันนี้โควิดมันก็ส่งผลกระทบกับเรื่อง TB พอสมควรนะคะเพราะ พอปี 2562 เนี่ย คุณครูไม่ได้ไปเอ็กซเรย์เพราะว่า ทุกคนก็หลีกเลี่ยงการไปโรงพยาบาลนะคะตอนนั้นเป็นระลอกหนึ่งนะคะ ต่อมา 4 เดือนก่อนเนี่ยไอมากนะคะน้ำหนักลดก็เลยไปตรวจก็ได้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยจะเห็นว่าคล้ายๆกันเลยวัณโรคเนี่ยกว่าจะวินิจฉัยได้เนี่ย3 เดือนนะคะก็ไปเอ็กซเรย์คราวนี้ก็ตรวจว่า AFB 2บวก ทีนี้ซ้ำร้ายคือเนื่องจากว่าเป็นเคสซึ่งเคยเป็นมาก่อนแล้ว นะคะดังนั้นเนี่ย หลังรักษาแล้วนี่นะคะยังพบว่ามีตรวจเจอ AFB 1บวกซึ่งอันนี้มันผิดปกติแล้วนะคะก็เลยมีการส่งซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่า ผู้ป่วยที่เป็นซ้ำเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย GeneXpert เนี่ยควรจะส่งตั้งแต่แรกนะคะเพราะว่าอันนี้ ก็สงสัยว่าดื้อยาคือมาส่งทีหลังก็พบว่าก็ดื้อยาจริงนะคะก็ได้รับการปรับสูตรเป็น MDR-TB regimen นะคะ นอกจากนี้ <laughs> ซ้ำร้ายนะคะก็มีการส่งตรวจเพิ่มเติมด้วยว่ามันดื้อยาจริงหรือเปล่านะคะด้วยวิธี Line Probe Assay นี้ก็ยืนยันนะคะดื้อ INH Rifam จริงนอกจากนี้ยังดื้อนะคะต่อยา second line ด้วยก็คือว่าคุณครูเนี่ย เป็นวัณโรคที่ MDR-TB plus ดื้อ fluoroquinolone plus ดื้อ aminoglycoside ก็คือเป็น XDR-TB นั่นเองหรือว่า TB ดื้อยาทุกขนานนะคะ อันนี้ก็เป็นโดยกฎหมายเลยนะคะอันนี้เป็นเรื่อง ถือว่าเป็นเรื่อง emergency นะคะเพราะฉะนั้นทีมทางระบาดวิทยาเนี่ยก็จะต้องรีบ เร่งด่วนนะคะในการปฏิบัติการก็พบว่ามีผู้สัมผัสร่วมบ้าน2รายนะคะ ทีนี้ผู้สัมผัสอื่นๆก็เป็น คุณครูเพราะฉะนั้นก็จะมีเด็กนักเรียนนะคะโรงเรียนนี้ก็จะเป็นระดับ อนุบาลถึงประถมนะคะตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยครูก็สอนไปแล้ว5ชั้นเรียนนะคะ รวมนักเรียนเนี่ย250คน ลักษณะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนค่อนข้างจะค่าเทอมแพงนิดนึงนะคะห้องเรียนนี้ก็ติดแอร์ทุกห้องนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราก็ต้อง มา management นะคะในกรณีอย่างนี้คือ ก็ต้องมาทบทวนข้อมูลละนะคะนะนี่เป็นขั้นตอนนะคะที่เขาเขียนไว้เลยว่า TB Contact Investigation นะเราต้องทำอะไรบ้างทบทวนข้อมูลผู้ที่ป่วย ดูว่าเขาแพร่เชื้อได้หรือเปล่านะคะแล้วก็ดูว่า ช่วงระยะเวลาที่ผู้สัมผัสอาจจะมีโอกาสติดเชื้อเนี่ยมีไหมนะคะถ้าป่วยกับหายแล้วมาสอนอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ process ก็จะประมาณนี้นะคะปรึกษาหารือก่อนนะเพื่อจะรีวิวเคส identify กลุ่มที่เสี่ยงต่อการ ติดเชื้อวัณโรคเราก็ต้องพิจารณานะคะในโรงเรียนเนี่ยก็ต้องนอกจากด้านวิชาการแล้วก็ต้องทางสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย ประเมินอาการของผู้สัมผัสนะคะอย่างน้อยต้องเอ็กซเรย์ดูนะคะ ก็มีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะอย่างเช่นเรื่องจะทำทูเบอร์คูลินไหมนะคะเดี๋ยวเราก็จะพูดต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคำถามเชิงสังคมละสำหรับ ทีมที่เข้าไปดูแลว่าเอ๊ะอย่างนี้เราจะดูแลเด็กยังไงเนี่ยจะบอกพ่อแม่ว่ายังไงดี ใครจะเป็นคนบอกแล้วถ้าเกิดต้องรักษาใครจะออกค่าใช้จ่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็เป็นสิ่งซึ่ง ต้องเข้าไปดูแลนะคะในกรณีนี้เราก็ ยืนยันนะคะว่า ผู้ป่วยเนี่ยเป็น XDRTB AFB นี่ก็2บวกนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นวัณโรคที่ปอดนะมี cavity อันนี้ก็แพร่เชื้อได้แน่นอน ช่วงเวลาที่แพร่เชื้อก็ ตั้งแต่เปิดเทอมนะคะกรกฎาคมปีที่แล้วนะตอนนั้นก็โควิดระลอกหนึ่งเริ่มจางนะคะก็ เป็นโอกาสให้มีการเรียนการสอนนะคะก็3 เดือนนะคะทีนี้ในแง่ที่ว่า เอ๊ะแล้วมีโอกาสที่ผู้ที่เป็นวัณโรคเนี่ยจะแพร่เชื้อติดนะคะติดวัณโรคให้กับผู้อื่นเนี่ยในกรณีไหนบ้างอันนี้ก็ชัดเจนนะคะข้อที่1คือร่วมบ้านนะคะข้อที่2ก็คือมีการพิสูจน์แล้วว่าติดได้ก็คืออยู่ร่วมที่นะเช่น ที่เขาพิสูจน์ในเครื่องบินนะคะลำเดียวกันนานกว่า8ชั่วโมงถ้า apply ในบ้านเราก็เช่นกรณีของรถตู้ที่นั่งนานๆนะคะรถทัวร์อะไรพวกนี้นะ ส่วนกรณีที่3ก็จะมาเข้ากับกรณีนี้ก็คือร่วมที่นะคะเป็นระยะระยะนะก็มีการพิสูจน์แล้วว่าถ้า120 ชั่วโมงใน1เดือนเนี่ยมีการยืนยันว่ามันสามารถติดได้นะคะน้อยกว่านั้นก็ยังไม่มีใคร ทดลองกันเนาะ ทีนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของเราก็จะเป็นว่าเด็กนักเรียนในชั้นเรียนที่เรียนกับ ท่านที่ป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยก็มีสัมผัสเป็นระยะระยะร่วมที่เนาะในห้องเรียนติดแอร์เนี่ยก็มีโอกาสติดได้นะ มันก็จะต้องมีการทบทวนในผู้เกี่ยวข้องว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะคะอันนี้ก็เป็น คุณหมอของพื้นที่เนาะอาจารย์ชนนนะคะเป็นคุณหมอโรคติดเชื้อเด็กเหมือนกันแล้วก็เป็นทีม สถานีอนามัยใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะในเขตเนาะ ก็ สิ่งต่อไปคือประเมินดีกรีของ infectiousness และ infectious period ก็จะย้อนกลับไปว่าอันนี้เขาเขียนถูกต้องนะคะก็คือว่าเวลาเราประเมินเนี่ยถ้าเป็นพวกวัณโรคเยื่อหุ้มปอดก็จะไม่แพร่นะพวกนี้ AFB จะไม่ positive นะคะถึงแม้ไอ แต่ว่าอันนี้ก็บอกว่าเอานักเรียน 3,000 คนมาคัดกรองเลย อันนี้ก็ต้องดูว่า เอ๊ะจริงๆ แล้วมัน exposure period เนี่ยเข้าได้ไหมนะคะ เพราะจริงๆ เราควรจะโฟกัสนะเฉพาะกลุ่มผู้รับเชื้อนะคะ นะในกรณีนี้ก็ มีการโฟกัสว่าเอ๊ะกลุ่มไหนบ้างนะคะ จากเด็กนักเรียน 250 คนเนี่ยนะก็ต้องคงจะ ไม่ไหวนะ ถ้าเราเอาทุกคนมาตรวจสอบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จากเอาที่มันมี significant มีการสัมผัสโรคอย่างมีนัยสำคัญนะคะว่ามันจะติดได้นะคะ อันนี้ก็เป็น training module นะคะจาก CDC นะคะเขาก็มีเคสตัวอย่างให้ดู ก็จะเห็นว่าเวลาเจอผู้ป่วยวัณโรคหนึ่งรายเนี่ยเราอาจจะต้องมีการติดตามดูว่าจริงๆ ไม่ใช่ว่าเขาแพร่โรคตอนที่เจอนะคะ อย่างเช่นเคสที่เป็น smear positive เอ็กซเรย์มี cavity เนี่ยสามารถแพร่ได้ตั้งแต่ 3 เดือนนะคะก่อนที่จะมีอาการนะคะ ส่วนกลุ่มที่ smear negative ไม่มีอาการ แต่ว่ามาเจอเอ็กซเรย์ผิดปกติเฉยๆ ยังไม่ทันเห็น cavity อะไรมันก็สอดคล้องไปด้วยกันนะคะ พวกนี้ก็อาจจะแพร่ได้ตั้งแต่ 1 เดือนนะคะ อันนี้ก็เป็น โมดูลให้เห็นนะ1เดือนก่อนที่จะมีอาการนะคะนะ โดยสรุปนะคะ ตารางนี้ในแนวทางของสมาคมก็มีนะคะ ก็คือว่าจำง่ายๆคือ 3 เดือนกับ 1 เดือน ถ้าเกิดว่า มี อาการเอ็กซเรย์มี cavity ต่างๆเนี่ยก็ให้ ย้อนไปตั้งแต่ 3 เดือนก่อนที่จะมี symptom onset นะคะ แต่ถ้าว่าตรวจเจอจากการ screening ธรรมดาเราย้อนดูผู้สัมผัสแค่เดือนเดียวก็พอนะคะ อันนี้ก็ต้องมีการอธิบายเนาะให้ทางผู้ปกครองเขาเข้าใจก็พบว่าในโรงเรียนเนี่ยมีเด็กสัมผัสที่อาจจะเสี่ยงเนี่ยก็ประมาณจริงๆก็ไม่ถึง 120 ชั่วโมง แต่ก็อันนี้ก็คือเอา significant ละนะสอนเยอะๆหน่อยนะ เวลาสอนบางครั้งครูก็เหมือนหมอสอนเนาะต้องแบบ ใช้เสียงดังๆเนาะยิ่งเด็กเล็กๆเนี่ยจะต้องตะโกนนิดนึงนะตะโกนไปก็อาจจะไอไปก็พบว่า significant exposure เนี่ยก็คือมีเด็ก 50 คนนะ อันนี้ผู้ปกครองเขาก็ มาฟังแล้วก็ถามคำถามนะเราก็ไม่ได้คงไม่ได้แบบ บอกไปทั้งหมดก็บอกว่าสอนเรื่องวัณโรคดื้อยานะคะ ก็ให้ผู้ปกครองสนใจมากนะคะ สนใจพร้อมกับกังวลก็มีคำถามมากมาย แล้วก็ต้องอธิบายนะคะ ก็ พร้อมกับมีการให้เด็กนักเรียนก็อธิบายสุดท้ายก็ให้เด็กเอ็กซเรย์เนาะแล้วก็ติดตามทุก 6 เดือนนาน 2 ปีนะคะ ไม่ได้ทำ tuberculin ไม่ได้ทำ tuberculin ไม่ได้ทำ tuberculin test ทุกเสียงดังค่ะ ไม่ได้ทำ tuberculin test ทุกรายนะคะ เนื่องจากว่าต้องเข้าใจว่ามันมีโอกาส false positive false negative นะคะ แล้วก็พอ positive นี่ก็อาจจะ เอ๊ะ จริงๆ ติดจากกรณีนี้หรือว่าที่บ้านก็ต้องย้อนกลับไปวุ่นวายอีกนะคะ แล้วก็เคสนี้เนี่ยเราก็ชัดเจนว่าเราไม่มีการยังไม่มี regimen ในการดูแล latent TB นะจากกรณีที่มาจาก MDR หรือ XDR นะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะ session ต่อไปจะมีการพูดโดยละเอียดอีกที แล้วก็มันไม่ค่อย practical นะคะ เอาเด็กมาฉีดน้ำยา tuberculin แล้วก็ต้องติดตามนะคะนะแม้กระทั่ง QuantiFERON ก็ยังมีข้อจำกัดคล้ายๆกันนะคะนะอันนี้ก็เป็นเด็กนะคะที่สุดท้ายก็สรุปน้องๆนะคะ ระดับอนุบาล 3 ถึงประถม พวกนี้ก็มาเอ็กซเรย์นะคะ แล้วก็ติดตามทุก 6 เดือนนะคะ เหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นคล้ายๆกันได้ อันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะ เป็นโรงเรียนมัธยม คือจะให้ดูว่าอันนี้ในต่างจังหวัดนะคะ ทุกที่เนี่ยก็จะต้องมีอันนี้เอามาจากรายงานการสอบสวนโรคนะคะ เขาก็พบอันนี้เป็นกรณีที่พบเด็กม.5 นะคะ เป็น confirm TB case 1 รายนะคะนะ แล้วก็ AFB 2 บวกนะนั่นก็มีการสอบสวนโรคนะคะ ก็พบว่าอันนี้ก็ในบ้านนะซอสของเด็กคนนี้ก็คือจริงๆก็มาจากคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นวัณโรคมาก่อน ส่วนการสอบสวนโรคอันนี้ก็พบว่าไม่มีการป่วยเป็นวัณโรคนะคะ จากการติดตามในคุณครูแล้วก็นักเรียนที่อยู่ในห้องเดียวกันนะคะนะนี่ก็เป็นประเด็นให้เห็นในการที่ว่าเอ๊ะเวลาเราเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยไปทำ tuberculin test นะถ้าเกิดจะสอบสวนโรคเนี่ยมันก็อาจจะมีข้อจำกัดอาจจะ false positive นะคะ 10 มิลก็เกิดจาก BCG ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็ที่เรากังวลมากกว่าก็คือว่าในเด็กเล็กนะคะ หรือว่าในคนที่ยังไม่อาจจะยังไม่ทัน positive มันมี false negative ได้ แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเขากลายเป็นวัณโรคทีหลัง อันนี้ก็ยิ่งน่ากังวลเข้าไปใหญ่นะคะนะโดยสรุปขั้นตอนของ TB Contact Investigation ก็จะประมาณนี้นะกลุ่มที่เราต้องระวังเป็นพิเศษกรณีเกิดปัญหาในเด็กเล็กนะคะนะพวกนี้นะเพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยโอกาสที่รับเชื้อวัณโรคแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นตัวโรคนะคะเป็นวัณโรคทุกชนิดเนี่ยนะถึง 50%นะคะเป็นกลุ่มของ miliary TB หรือ TB meningitis เนี่ยได้ 15% เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นี่เราต้องระวังมากนะคะสำหรับกลุ่มเด็กโตหรือเด็กนักเรียนอื่นๆ ก็ลดลงไปนะคะ นี้ลองมาดูการ ทำเรื่องของ contact investigation ในต่างประเทศบ้างนะคะว่าเขามีอะไรยังไงกันบ้าง ก็จะเห็นว่า อย่างอันนี้เป็นโรงเรียนระดับมัธยมในประเทศจีนนะคะเขาก็มีอัตราการเกิดวัณโรคเนี่ย 49 ต่อ 100,000 ประชากรนะคะสำหรับประเทศไทยนี่จะประมาณ 150 นะจำง่ายๆ 150 ต่อแสนประชากร คือประเทศจีนจริงๆวัณโรคในชุมชนนี้น้อยกว่าอีกนะคะ เขาก็เจอเคสที่เด็กเป็นวัณโรคปอดนะคะ เด็กนักเรียน ทำ contact investigation ก็ เขาตัดสินใจทำเป็น tuberculin test แล้วก็เอ็กซเรย์นะคะนะในโรงเรียนเดียวกันที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ย53 ราย ปรากฏว่าอ้าวเจอ 2 คนเป็นกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีอีก 23 คนที่ทำ tuberculin test positive เขาก็คำนวณไปว่ามี TB infection rate เนี่ย 43%คืออันนี้เขาเป็นโรงเรียนประจำด้วยนะคะ แต่ว่าเด็กพวกนี้ปฏิเสธนะการกิน INH เพื่อ prophylaxis ก็อาจจะคิดถูกก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าเคสนี้สุดท้ายเป็น MDR TB ยังไงก็ตามนะคะ6 เดือนถัดมาก็ปรากฏว่าอ้าวมี active TB ตามมานะคะนะ11 รายนะคะนะซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่พูดไปคือ tuberculin negative ก็ไม่ได้rule out ด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่คือนอกจากเรียนด้วยกันแล้วก็อยู่หอเดียวกันด้วยนะคะ อันนี้เขาก็มีการพิสูจน์เนาะให้เห็นว่าเชื้อที่ติดกันเนี่ยใน 8 คนที่ติดจาก index case เนี่ยมันเป็นเชื้อเดียวกันหมดเลยนะคะ มีการทำจีโนม ยืนยันว่าเฮ้ยเชื้อตัวเดียวกันนะ สายพันธุ์เดียวกันเป๊ะนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เป็น MDR TB หมดนะคะเพราะฉะนั้น TB ในโรงเรียนเนี่ยชัดเจนนะคะว่าแพร่กระจายได้ อันนี้ก็ในประเทศจีนเหมือนกัน เขาก็เลยมีการมาดูว่าเอ๊ะอัตราการติดเนี่ยมันจะมากกว่าทั่วคนทั่ว ๆ ไปได้ยังไงนะคะ พบว่าถ้าเกิดยิ่งใกล้ชิดกันมากเรียนห้องเดียวกัน แต่อยู่คนละหอนี่ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเป็นวัณโรคในเด็กคนอื่นนะคะถ้า index case แพร่เชื้อเนี่ย8เท่า แต่ถ้าทั้งเรียนอยู่ห้องเดียวกันด้วย อยู่หอนอนด้วยกันด้วย อันนี้คือแบบโอกาสที่จะเป็นวัณโรคเมื่อเทียบกับการสัมผัสทั่ว ๆ ไปเนี่ยนะคะ อยู่ในโรงเรียนเดียวกันเฉยๆเนี่ยก็ประมาณ เกือบจะ 30 เท่าเลยทีเดียวนะคะนะก็มาถึงว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย เเราควรจะต้องพยายามค้นหาวัณโรคในเด็กไปเลยไหมคัดกรองไปเลยไหมนะคะก็ได้มีการศึกษาวิจัยนะคะโดย ตัวเองก็ไปเชิญชวนทีมนะคะแล้วก็ ขอทุนจากสวรสเพื่อจะลองดูซิว่าเอ๊ะประเทศไทยเราเนี่ยนะโรงเรียนที่เราไปทำเนี่ยมี วัณโรคปอดนะโดยเราใช้วิธีถามคัดกรองอาการแล้วก็เอ็กซเรย์นะคะดูว่ามีเด็กเนี่ยเป็นTB บ้างไหมนะคะอาจจะกลุ่มตัวอย่างอาจจะไม่สามารถทำได้ทุกโรงเรียนนะคะแต่ในโรงเรียนที่ ติดต่อเข้าไปทำเนี่ยก็มีเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยประมาณ 1,000 คนเนาะใน2โรงเรียนนะโรงเรียนหนึ่งในกรุงเทพโรงเรียนหนึ่งใน ชลบุรีนะเราก็คัดกรองด้วยเอ็กซเรย์พบว่าไม่เจอเคสที่เป็นวัณโรคปอด ส่วนเรื่องของ latent TB อันนี้ก็ใช้ quantiferon ในเด็กนักเรียนส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ tuberculin test นี่ก็ทำทุกคนอันนี้ก็เจอว่าเด็กเนี่ยแอบมี latent TB แฝงอยู่เนี่ยประมาณ 5% นะคะนะก็มีอยู่รายหนึ่งซึ่งค่อนข้างชัดเจนมีประวัติ contact อะไรต่างๆก็ให้มากิน INH นะคะแล้วก็แต่ว่ารายอื่นก็ไม่ได้กินแล้วก็ดูแลติดตามไปเนี่ยก็กลุ่มนี้ก็ไม่ได้ turn เป็น TB disease นะคะ งั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยก็ข้อมูลที่ว่าเอ๊ะเราจำเป็นต้องคัดกรองแบบ นักเรียนทุกคนไหมนะคะด้วยเอ็กซเรย์อันนี้อาจจะยังไม่มากพอที่จะบอกได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเรารู้แน่ชัดว่าถ้าเกิดมีเด็กหรือมีครูป่วยเป็นวัณโรคเนี่ยมีโอกาสที่จะแพร่นะคะไปยัง คนอื่นด้วยเพราะฉะนั้น โดยคำแนะนำที่ออกไว้ในแนวทางเวชปฏิบัติเนี่ยก็ยังมีความหมายแล้วก็คิดว่าคงจะต้องติดตามถ้าเกิดว่ามีเคสที่เป็นวัณโรคก็อย่าละเลยนะคะก็จะต้องมีการ เด็กโตที่เป็นวัณโรคเนี่ยก็ต้องประสานนะคะกับหน่วยงานทางระบาดวิทยานะแต่ก่อนตัวเองก็ไม่เคยแจ้งนะคะเดี๋ยวนี้พอมาเรื่องนี้ก็เลยแจ้งทุกครั้งที่เจอเคสที่เป็นวัยรุ่นนะคะเพื่อให้ทาง งานด้านระบาดวิทยานี่เข้าไปดูต่อนิดนึงว่าเด็กเนี่ย มีผู้สัมผัสยังไงมากน้อยแค่ไหนจำเป็นที่จะต้องสอบสวนต่อก่อนที่มันจะระบาดเป็นวัณโรคในโรงเรียนจนเป็นข่าวอีกนะคะอันนี้ก็ได้อธิบายไปแต่ต้นแล้วนะคะถ้าเป็นผู้ป่วยเด็กโตอันนี้ก็ต้องหยุดจนกว่าพ้นระยะแพร่เชื้อนะคะแล้วก็เน้นเรื่องการให้ความรู้นะคะให้ความเข้าใจว่ามันจะต้องคัดกรองรักษายังไงนะคะแล้วก็ ที่สำคัญคือไม่ใช่ว่าเขาเสียโอกาสในการเรียนนะคะต้องปกป้องเรื่องของสิทธิประโยชน์แล้วก็ปกป้องเรื่องของความลับต่างๆด้วยนะคะนะ ก็สำหรับ ส่วนของสโคปในเรื่องของ TB ในโรงเรียนเนี่ยก็ คิดว่า ขอเวลาเพียงแค่นี้นะคะ